ช่างเย็บผ้าติดโควิด สิบเก้า กักตัวทีมแพทย์ คนใกล้ชิดร่วมร้อย ป่วยแรกๆ หมอบอกไข้หวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร แถลงข่าวสถานการณ์พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชุมพร เพิ่มอีกหนึ่งราย เป็นผู้หญิงอายุ หกสิบสี่ ปี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับผู้ป่วยรายดังกล่าว มีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า ชาวบ้านห้องแถวติดกันอยู่ในเขตเทศบาล ตำบลวังไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชุมพร เขตอุดมศักดิ์ อาการอยู่ในขั้นวิกฤต เนื่องจากสุขภาพไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัวแทรกซ้อน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ด้วยอาการเท้าบวม แพทย์วินิจฉัยเป็นโรคผิวหนัง รักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อ จนหายแล้วกลับบ้าน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เริ่มมีอาการเจ็บคอ จากนั้นวันที่ หนึ่ง เมษายน ญาติเรียกรถพยาบาล ไปรับเข้ารับการรักษา แล้วตรวจรักษาที่คลินิกโรคไข้หวัด แพทย์วินิจฉัยเป็นไข้หวัด ให้ยากลับบ้าน แล้วนัดมาตรวจซ้ำ วันที่ สอง เมษายน เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ด้วยอาการไอและหอบเหนื่อย แพทย์วินิจฉัยเป็นปอดบวม วันที่ สี่ เมษายน มีอาการหนักขึ้น แพทย์ใส่เครื่องช่วยหายใจ เป็นผู้ป่วยเกณฑ์สอบสวนโรค และเก็บตัวอย่างส่งตรวจ จนกระทั่งวันที่ หก เมษายน ผลตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล อาการอยู่ในขั้นวิกฤต จากการพบผู้ป่วยรายล่าสุดของจังหวัดชุมพร จากการสอบสวนโรคพบว่า มีกลุ่มเสี่ยงสัมผัสที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล และผู้ใกล้ชิดรวมทั้งหมด แปดสิบแปด ราย ที่ต้องกักตัวรอดูอาการ นอกจากนั้นยังมีชาวบ้านที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังในพื้นที่ในเขตเทศบาลตำบลวังไผ่ และช่วงวันที่ สิบเก้า มีนาคม ได้เดินทางไปเยี่ยมญาติที่อำเภอสวี พร้อมกับลูกสาวและลูกเขย เดินทางไปกลับด้วยรถยนต์ส่วนตัว ทำให้มีกลุ่มเสี่ยงต้องสงสัยที่ต้องเฝ้าระวัง รวมจำนวนอีกนับร้อยคน ขณะที่ช่วงสายวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวังไผ่ ได้นำตัวบุคคลกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายดังกล่าว ไม่ว่าญาติและผู้ที่เช่าบ้านติดกันมาสอบสวน เพื่อทำไทม์ไลน์ของแต่ละคนในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดพ่นสารฆ่าเชื้อเร่งด่วน และเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย สำหรับจังหวัดชุมพร ขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สอง ราย รายแรกเป็นนักศึกษาหญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ศึกษาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร รับเชื้อจากสถานบันเทิง แล้วเดินทางกลับบ้านที่ตำบลหาดยาย อำเภอหลังสวน ตรวจพบโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา และล่าสุด รายที่สอง เป็นหญิงอายุ หกสิบห้า ปี อาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า ชาวบ้านอยู่ในเขตเทศบาลตำบลวังไผ่ ยังอยู่ระหว่างสอบสวนโรคว่าผู้ป่วยรายนี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาจากสถานที่แห่งใด